4 3 2ทุกท่านถวายความเคารพครับ ขึ้นครับ ยกอกอึ๊บเปิดกลวยครับ ทุกท่านถวายความเคารพครับ ขึ้นครับ ยกอกอึ๊บ
ขออัญเชิญเทวดลมงคลสวัสดิ์ จอมกษัตริย์ปรีเปรมเกษมศรี เกิดเกียรติก้องพระปรีชาบารมี น้อมสดุดีองค์เหนือเกล้าเจ้าพระไทย ศิลการเทิดราชาภูวดล เฉลิมพระชนพรรษาสุภสมัย พระไตรลักษณ์ อำนวยสวัสดิ์ คุ้มฉัตรชัย บันดาลให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์จันทร์สุวรรณรองนายกสมาคมครัวเชฟจิตอาสา
ทุกท่าน